สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมมาทำการรดน้ำบอนสีนะครับ บังเอิญมาเจอสิ่งหนึ่งนะครับ ซึ่งก็เห็นแล้วรำคาญลูกกระตาซะเหลือเกินนะครับ นี่ครับ นั่นก็คือ เห็นไหมครับ โคนต้นบอนสีเราเน่ะนะครับ ที่เป็นขุยเป็นขุยอยู่น่ะนะครับ เดินกันให้ว่อนเลยน่ะนะครับ คือมดนะครับ มดแดงไฟนะครับ มดคันไฟนะครับ มีแทบทุกกระถางนะครับ ที่ผมรดน้ำไปเนี่ยนะครับ มีทุกกระถางเลยนะครับ นี่ครับ แต่ละต้นน่ะนะครับ แต่ว่าอันนี้โดนน้ำไปแล้วมันกระจายไปแล้ว ส่วนอันนี้นะครับ ผมยังไม่เอาน้ำลงไปใส่มันก็เลยเห็นเป็นขุยอยู่อย่างเงี้ยนะครับ นี่ครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพากำจัดนะครับ วิธีกำจัดมดนะครับ ไม่ให้รำคาญลูกตาเราต่อไปนะครับเนี่ยเห็นไหมครับนี่ นี่ครับ นี่ครับ นี่ทางนี้ผมยังไม่ทันได้รดน้ำนะครับ จะมีเกือบทุกกระถางเลย ฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เรามาทำการไล่มดกันนะครับ ด้วยสิ่งนี้ครับ นี่ไล่มดด้วยสิ่งนี้นะครับ อันนี้ก็คือแป้งฝุ่นเรานี่แหละนะครับ อันนี้เป็นแป้งฝุ่น แป้งฝุ่นที่มีความเย็นนะครับ นี่ นี่ จะบีบพ่นมันลงไปเลยนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ดูว่ามันจะหนีไหมครับ นี่ครับ ไล่เพี้ยได้ด้วยนะครับ เนี่ย ถ้ามีเพี้ยตามใบนี่ก็เพี้ยก็จะหนีด้วยนะครับ ท่านผู้ชม อันนี้เราจะไล่มดเห็นไหม ยิ่งเราฉีดไปเนี่ย เราเห็นชัดเลยตัวมดเห็นไหม มันวิ่งให้วุ่นเลยครับนะครับ นี่ครับ เห็นไหม ดิ้นนะครับ ดิ้นดิ้นนะครับ เห็นไหมวิ่งให้วุ่นเลยเห็นไหมท่านผู้ชมนะครับ นะครับ เห็นไหมครับเนี่ย มันจะวิ่งให้วุ่นเลยครับเนี่ยวิ่งออกมาจากอ่าทางเดินนะครับ แล้วก็จากขุยที่มันทำการเกาะอยู่นะครับนี่นี่ครับ วิ่งให้วุ่นเลยครับ นี่ นี่ครับ นี่ครับ กระถางนี้ผมยังไม่ทำการรดน้ำนะครับ ผมก็เลยจะพ่นเลยนี่อันนี้ก็เหมือนกันนะครับนี่ท่านผู้ชมนี่เห็นไหมครับนี่มันจะทำให้ให้ยอดนะครับ ของบอนสีเราแตกออกมาไม่ดีนะครับ ท่านผู้ชม ถ้ามีมดไปเกาะไปกวนมันอยู่แบบนั้นนะครับ นี่ครับ อย่างต้นนี้จะตายแหละไม่ตายแหละอยู่แล้วครับ จะรอดหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ นี่ครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ ขาวโพลนเนี่ย ผมจะใส่กระถางข้างนอกนี้ก่อนนะครับ นี่ อันนี้รูมันใหญ่ไปครับ ถ้าเราเปิดรูเล็กๆกว่านี้มันก็จะบีบได้พ่นได้ไกลกว่านะครับ เดี๋ยว จะหมุน รูให้มันเล็กลงก่อน มันจะกระจายได้ทั่วถึง นี่ครับ นี่ครับ นี่แหละครับ วิธีไล่มดแบบง่ายๆนะครับ ลองดูนะครับ ถ้าใครมีปัญหามดกวนใจนะครับ จาก มา เกาะมา ทำลายบอนสีเรานะครับ ก็ใช้แป้งนี่แหละครับ กระป๋องเดียวนะครับ เป็นแป้ง แบบไหนก็ได้ แต่ว่าถ้าเป็นแป้งเย็นเนี่ยจะจะดิ้นมากกว่าจะได้ผลนะครับ ดูแล้วจะได้ผล ดีกว่าแป้งที่ ไม่มีความเย็นนะครับ นี่นะครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ